ศรีธนญชัยกับต้นข้าวพูดได้ กาลครั้งหนึ่ง ที่ทุ่งนากว้างใหญ่ ศรีธนญชัยเดินผ่านนา เห็นต้นข้าวเอนไปเอนมา เขายืนเท้าเอวแล้วพูดว่า อืม ต้นข้าวนี่ คงกำลังคุยกันแน่ๆ ชาวนาข้างๆได้ยินก็หัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่า ใครจะไปคุยได้เล่า มันแค่ลมพัด แต่ศรีธนญชัยทำหน้าจริงจัง ถ้ามันพูดไม่ได้ ข้าจะฟังเองให้รู้แน่ เขานั่งนิ่งทั้งวันทั้งคืน จนยุงกัดเต็มขา รุ่งเช้า เจ้าเมืองผ่านมา เห็นเข้าก็ถามว่า เจ้าทำอะไรอยู่ที่นี่ ศรีธนญชัยตอบอย่างภูมิใจ ข้ากำลังฟังต้นข้าวเล่าเรื่องชีวิตพะยะค่ะ เจ้าเมืองหัวเราะกลิ้ง แล้วมันพูดว่าอะไรล่ะ ศรีธนญชัยยิ้มมุมปาก มันบอกว่า ถ้าคนขยันเหมือนมัน โลกคงไม่ต้องมีขอทาน เจ้าเมืองถึงกับนิ่ง แล้วพูดเบาๆ อืม คราวนี้เจ้าพูดถูกจริงๆ สอนใจตอนจบ อย่าดูถูกคำพูดของคนช่างคิด บางที เขาอาจฟังโลกในแบบที่เราไม่เคยได้ยิน